เนี่ย นกเค้าแมวแน่เลย ผมจับมากองรวมกันไว้ครับ เราก็ไม่รู้มันมีนกเนาะ อ๋อตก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  ผมจะลองโค่นมะพร้าวแห้งนะครับมะพร้าวแห้งต้นนี้โดนกระรอกกินยอดกินอะไรหมดเลย แล้วก็ยืนต้นตายครับ กระรอกชุมที่ดงเนี่ย โค่นนี้ก็ครับ วัวมันหล่นมาใส่นะฮะ ปล่อยไว้ครับ แข็งเหมือนกันนะเนี่ย ป่นเลยครับ หล่นมาป่นเลย โซ่มันไม่ตรงแล้วด้วยนะ เฮ้ย ลูกนกอะไรวะนะเราไม่ได้ตั้งใจเนอะ อืมนกเค้าแมวครับ อืมครับ มันหล่นมาใส่หล่นจากต้นมาใส่ต้นตออย่างนี้นะครับ ฟาดกระเด้งหักกระจายหมดเลย ท่อนเป็นท่อนหมดเลย ก็มันมีลูกนกอยู่ในโพรงด้วยอ่ะ เนี่ย นกเค้าแมวแน่เลย ผมจับมากองรวมกันไว้ครับ เราก็ไม่รู้มันมีนกเนาะ อ๋อตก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  กลับขึ้นมาก่อน ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่มันคงมาเนาะกลางคืนอะ เราก็ไม่ตั้งใจครับ ก็ปล่อยมันไปตาม วิถีเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจมันตัวนี้แย่แล้วมั้งเนี่ยหล่นมา จะว่ามันก็น่ารักนะบางคนก็ว่ามันน่ากลัว ก็ปล่อยมันอย่างงี้เนาะเดี๋ยวกลางคืนแม่มันคงจะมาเอาอะไรมาให้กินเองแหละ เราก็ไม่ได้ทำร้ายมันนะครับ มันยังอยู่ในโพรงต้นไม้ครับ โพรงต้นมะพร้าว เราไม่ได้มีเจตนาจะมาอะไรมันนะ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโพรงแล้วมั้งเนี่ย นี่อาจจะโพรงนี้แหละครับเนี่ยมันมีโพรงรอยโพรง นี่ก็มีโพรงนี่นี่โพรงนี่ อยู่โพรงนี่แหละ เดี๋ยวผมจับลูกนกมันเข้าไว้ในโพรงนี้ดีกว่า เผื่อมันละหมาเหม่อแล้วมันจะได้มาไม่เห็นไม่เห็นนะครับ นี่นี่ก็มีโพรงเห็นไหม เนี่ยมันมีโพรงอ่ะ เดี๋ยวเอาโพรงมันไว้ ทางต้นโคนต้นนะ เดี๋ยวจะโพรงไว้อย่างนี้นะครับ โพรงน่าจะเป็นโพรงมันเนี่ย ผมจะจับลูกมัน เอามาคืนโพรงนะครับ ไป อยู่ในโพรง เฮ้ยอยู่ในโพรง ไปอยู่ในโพรง ไอตัวเล็กนี่มัน มันเล็กกับเขาเลยเนี่ยตัวเนี้ย จะได้เรื่องเลยตัวเนี้ย ผมว่าผมนอนไว้แนวนี้ดีกว่าวะ ก็ผมก็จะจับมันขึ้นมาอยู่ในโพรงของมันนะ อืม มันจะจุกอะหล่นลงมา สูงด้วย สามตัว เรียบก็ปล่อยมันไปอย่างนี้เนาะ เราไม่ได้ตั้งใจครับ เดี๋ยวคืนนี้แม่มันคงจะมา เห็นกับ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 แสดงว่ามันแบบ อ้าปากแบบส่งเสียงเลี้ยงร้องแบบ หิวอาหารนี่จากแม่มันนะเนี่ย กับกับกับเลยอะ โอเคครับก็ มันมีอะไรครับคลิปนี้ ครับก็ตามธรรมชาติของมันเนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจครับ ก็อย่าถือสาว่ากันครับผมสวัสดีครับผม